การสั่งสมบารมีเนี่ยผู้สั่งสมบารมีมาแล้วอย่างยุคพระพุทธเจ้าเนี่ย คนที่เกิดในยุคพระพุทธเจ้าเป็นคนมีบารมีนะ ฟังธรรมสี่ประโยคอย่างพระพาหิยะทารุจริยะบรรลุอรหันต์เลย พระยสะฟังธรรม สองกัน กันแรกเป็นโสดากันที่สองเป็นอรหันต์ อย่างนี้เป็นต้น เป็นผู้ที่มีทั้ง เจโต มีทั้งปัญญาเก่า แต่ปัญญายังไม่ถ้วนเท่านั้นนะ เจโตมีมาแล้วพอฟังปัญญามีปัญญามีความเข้าใจอีกนิดเดียว ก็บรรลุได้ เพราะฉะนั้นคนแต่ละคนจึงมีบารมีสั่งสมมาไม่เท่ากัน คนเหมือนกันนะคุณไพศาล
พืชมงคล
พืชมงคลเคยถามมาว่าทำไมผมก็อ่านพระไตรปิฎกมามากมายทำไมมันบรรลุโสดาเหมือนพระยสะสักที <laughs> เคยถามอาตมาก็ตอบไปแล้วว่ามันสั่งสมบารมีมาต่างกัน คนที่มีแล้วก็นิดเดียวเช่นพระพุทธเจ้า ท่านนั่ง ทบทวน ธรรมะของพระองค์ วันขึ้น15ค่ำเดือน6ใต้ต้นโพธิ์ ทบทวน เสร็จแล้วท่านก็ระลึกถึง ธรรมะ จะเรียกว่าเขาเรียกกันว่าวันตรัสรู้ด้วยนะ บอกว่ารู้ท่านรู้วันนั้นนะว่างั้นที่จริงท่านทบทวนขึ้นมา ไม่ใช่ท่านตรัสรู้หรอกท่านตรัสรู้มาเก่าท่านมีสัมมาสัมโพธิญาณมาแล้วท่านมารู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้ว ในปางที่เกิดมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยท่านจะมาประกาศศาสนาท่านไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไร มีแต่ไปปฏิบัติ ลิงลมมันก็พองถูก สังคมโลกเขาครอบงำก็ไปกับเขาเสียเวลาไปตั้ง6 ปีท่านก็ถือว่าเป็นวิบากของท่าน ซึ่งลิงลมมันก็พองเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติที่คนจะต้อง เจอกับโลกเขาสก่อนแล้วก็ค่อยหลุดพ้นออกมาจากตัวเองมีแล้วก็หลุดได้ ของตัวเองมีแล้วถ้าของตัวเองไม่มีหลุดไม่ได้หรอกอย่างอาตมาเนี่ย มาปางนี้ชาตินี้อาตมาไม่ได้เรียนจากใคร และอาตมาก็บอกอาตมามีภูมิ เดิมมาเป็นสยังอภิญญาคน ไม่มีภูมิปัญญาเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ก็หาว่าอาตมาอวดดี พอพูดตอนแรกๆหาว่าอาตมาอ๋อประกาศตนเป็นพระพุทธเจ้าเหรอรู้เองไม่ได้มีครูบาอาจารย์นี่รู้เองตรัสรู้เองเลยเหรอเป็นพระพุทธเจ้าเลยอาตมาก็ไม่ได้ประกาศว่าอาตมาเป็นพระพุทธเจ้าสักที ก็บอกเป็นโพธิสัตว์มาประกาศบอกโพธิสัตว์บอกตำแหน่งฐานะด้วยว่าระดับ7ไม่ได้บอก8ก็ยังไม่ได้เป็นเลย แต่คนที่ไม่เข้าใจชัดเจนละเอียดละออพอก็ เขาไม่ค่อยจะศรัทธาเลื่อมใสเขาก็ ว่าไปงั้นแหละ ที่เขาไม่เข้าใจเริ่มไม่เลื่อมใสอาตมานะก็เพราะว่าเขาไปยึดความรู้เขาไปยึดความเข้าใจ ในทิฏฐิหรือทฤษฎีที่เขาได้นะ มันมิจฉาทิฏฐิไปแล้ว พอมาฟังอาตมาพูดเนี่ยมันแย้งกันเพราะมันสัมมาทิฏฐิ ของเขาฟังแล้วเนี่ยเขายึดแล้วว่าอย่างนั้นถูกเขายึดถือเป็นที่ถูกต้องแล้วด้วย ปฏิบัติต่อกันมาโอ้โหนาน หลายร้อยปีมาแล้วจะเป็นพันปีแล้ว พออาตมาพูดกันมันคานแย้งอ๋ออันนึงผิดอันนึงก็ต้องถูกใช่ไหมอาตมาพูดถึงถูกเขาจุดที่ผิดเขาก็ว่าอันนี้ผิดเขาก็ว่าของอาตมาผิดของเขาถูก มันก็เป็นธรรมดาอาตมาก็ไม่ได้สงสัยอะไร มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นและมันยิ่งยืนยันให้เขาชัดเจนของอาตมาด้วยว่าอ๋อ ถ้าอาตมามาประกาศสิ่งที่ถูกเนี่ย แล้วไม่ขัดแย้งกับสิ่งที่ผิดเนี่ยอาตมาก็เข้าใจผิดสิ
ครับ
ใช่ไหม ว่าโอ้ ก็อาตมามั่นใจของอาตมาถูกแล้วมันแย้ง ไม่เหมือนกันกับของคุณก็แสดงว่ายิ่งชัดเจนว่าของคุณนั้นมันผิด ก็ไม่เห็นจะมางงแงงอะไรชัดมันก็ยืนยันความจริงอยู่เงี้ย
ถ้าเขาเห็นด้วยถึงจะตรงกันหมด ก็เลย
นะ
ถ้าเขาเห็นด้วยกันกับพ่อท่านก็คงตรงกันหมด ก็คงไม่มีใครผิด
อ๋อ
<laughs> ต้องถูกเหมือนกันหมด
ใช่ถ้าเขาไม่เห็นด้วยอาตมาหมดโอ้โหประเทศไทย มันจะเจริญขนาดไหนเนี่ยโอ้คุณพูดสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยอย่าคิดเลย สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เอามาพูด
คือ ผมแค่เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆครับ
เอา
<laughs>
<laughs> เพราะงั้นก็เรื่องของ ตรรกะคุณว่าตรรกะหรือของการระลึก ถึงสิ่งที่ได้ที่เป็นสัจจะมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ตรรกะระลึก มันเตวิชโช เป็นความระลึกถึงของเก่าบุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณ แต่เขาก็เข้าใจเอาว่า บุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยเป็นระลึกถึง ตัวตนบุคคลเราเขาเป็นเรื่องอัตตาเป็นเรื่อง สัตว์บุคคลอะไรอะไรไปมันไปนึกถึงบุพเพนิวาสานุสติญาณที่เป็นธรรมะ เนื้อหาธรรมะ ที่ เราได้เคยได้เคยมีเคยเป็นมาก่อนมาเก่าธรรมะที่ได้ ผ่านมาก่อนแล้วบุพเพระลึกถึงของเก่าเขาไม่เอาเนื้อหาสัจจะธรรมะเขาไปเอาบุคคลตัวตนเราเขาเป็นตัวเป็นตนเป็นแท่งเป็นก้อนเป็น อะไรอะไรไป มันก็เลยไม่เป็นธรรมะมันก็น่าสงสารน่าเข้าใจอะไรอะไรไปพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นวิชาสามบุพเพนิวาสานุสติญาณก็ไปเข้าใจเป็นตัวตนบุคคลเราเขาไม่เข้าใจเข้าหาสภาวธรรม จุตูปปาตญาณก็ไประลึกถึงเป็นตัวตนเรื่องราวมี ตัวบุคคลมีละครละเมงมี อะไรต่ออะไรต่างๆนานาไปนะก็ค่อยๆอธิบายกันไป นะ เพราะงั้น ในเรื่องของวิมุตติสูตรก็ ขยายแล้วนะว่ามันเป็นเรื่องของธรรมะไม่ใช่เรื่องของตัวตนบุคคลเราเขาและก็เป็นเรื่องของการ ไตร่ตรองตรวจสอบหาวิมุตติทั้งหลาย นะตรวจสอบ ไม่ใช่การคิดตรรกะนะ ทีนี้ การ เข้าไปคิดอยู่ข้างใน ไตร่ตรองข้างในพิจารณาข้างใน ถ้าคนไหนไม่มีสัจธรรมที่มีแล้วบรรลุแล้ว คนคนนั้น คนนี้ละตรรกะแท้ นั่งสมาธิหรือว่าเข้าไปอยู่ในภพคิดนึกไปมันมีแต่สัญญา มันมีแต่การกำหนดรู้กำหนดไปกำหนดอันนั้นกำหนดอันนี้ขึ้นมากำหนดอันนี้ขึ้นมา พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ในพรหมจารสูตรกำหนด อดีตที่เรารู้มา18อย่าง หรือกำหนด อนาคตที่เราเคยคิดมาก่อน กลับมาคิดใหม่รวมแล้วอีกตั้ง44อย่าง44ประการ มันก็มีได้เท่านี้ที่เข้าไปอยู่ในภพ ที่เข้าไปนั่งเป็นท่านเรียกว่า อะไรสมาธินะ
ทิฏฐิหรือเปล่าครับที่เป็นทิฏฐิปัจจุบันหรือเปล่าฮะทิฏฐิ ธรรมทิฏฐิ
ไม่ใช่ สมาธิเนี่ยเขาเรียกความรวมว่าทำสมาธิอันเนี้ย
เจโตสมาธิ
ที่เป็น ที่นั่งหลับตาทำนี่ได้60ทิฏฐิ62เนี่ย
เจโตสมาธิแล้วมาฮะ
เจโตสมาธิ นะเป็นทำเจโตสมาธิ มันไม่ใช่สมาธิ ที่เกิดปัญญาปัญญาต้องมีภายนอกต้องมีสัมผัสหก ปัญญาต้องมีองค์ประกอบของโลกของอัตตา มีจักษุมีปัญญามีญาณมีวิชามีอาโลกนี่เป็นต้น นี่คือหลักฐานคำตรัสพระเจ้าเท่านั้นจะมายืนยันประกอบแต่เดี๋ยวนี้ก็ไปกับปัญญานั่งหลับตา ใช้จิตเป็นสมาธิแล้วปัญญาจะโผล่ขึ้นมาเอง พูดเอาเองอ่ะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนนะ ปัญญาหลับตาไม่มีมีแต่สัญญา นะสัญญาไม่ได้เกิด ปัญญาไม่ได้เกิดในหลับตา ปัญญาต้องลืมตา สัญญากำหนดภายนอกก็ได้ แต่มันไม่ได้เป็นปัญญา แต่ถ้าเป็นปัญญามันต้องสัญญาที่เป็นปัญญามันต้องมีภายนอก เพราะงั้นหลับตาเลยนี่ไม่มีภายนอกเลยนี่ ไม่เกิดปัญญาเลยได้แต่สัญญาอย่างเดียว นะ
นี่มาเรื่องวิปลาส
ทีนี้วิปลาส เรื่องวิปลาสนี่นะ มันสำคัญมากเลยคนทั้งหลายในโลกนี่วิปลาสทั้งนั้น แต่เขาไม่รู้ว่าเขาวิปลาส นะวิปลาส เอาฐานก่อน ทิฏฐิเมื่อกี้ถามมาทิฏฐิวิปลาสสัญญาวิปลาส นะทิฏฐิ สัญญากับจิต สามอย่างวิปลาสสาม เมื่อกี้ถามมาว่าอะไรก่อนใช่ไหม
ครับท่านเขาถามว่า
ทิฏฐิวิปลาสกับจิตวิปลาสอะไรเกิดก่อนกันแน่คะ
ถ้าในที่พระพุทธเจ้าเรียงไว้นะครับพระท่านพุทธเจ้าเรียงจากสัญญาแล้วก็ไปหาจิตแล้วก็ปิดท้ายด้วยทิฏฐิ ครับผม
คือสัญญาการกำหนดรู้เราต้องรู้จิตหน้าที่ของจิตหน้าที่ต่างๆหน้าที่ของจิตหน้าที่ของแจกออกไปเป็นเจตสิกก็ตาม หน้าที่ของสัญญาหน้าที่ของสังขารหน้าที่ของเจตนา หน้าที่ของผัสสะหน้าที่ของ มนสิการเป็นต้น ต้องรู้หน้าที่ของอาการจิตเราทำงานทำหน้าที่อย่างนั้นอย่างนี้ ถ้ายังกำหนดหน้าที่ของ เวทนาคืออย่างไร หน้าที่ของมันเป็นยังไงมันก็เป็นอาการรู้สึก สัญญาก็เป็นหน้าที่ยังไงหน้าที่กำหนดรู้หรือจำไว้ หน้าที่สังขารคืออะไรหน้าที่สังขารก็คือปรุงแต่งเป็นปัจจุบันทำขณะนั้นปรุงแต่ง สังขารปรุงแต่งกันอยู่ หน้าที่เจตนาคือยังไงหน้าที่เจตนาก็คือมี จิต ที่มุ่งหมายออกไป มันมีสามเจตนา เจตนาเป็นกามเจตนาเป็นภวตัณหาเจตนาเป็นวิภวตัณหา วิภวตัณหาเนี่ยเป็นเจตนาที่ไม่มีภพแล้วไม่มีทั้งกามไม่มีทั้งภวตัณหาหมด แต่เขาก็ไปอธิบายกลับโดยพยัญชนะ ว่าวิภวตัณหาแปลว่าตัณหา
คือไม่อยากได้ไม่อยากมี
ไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น เอาพยัญชนะมากลับกันเฉยๆไม่มีสภาวะเขาก็จะแปลอย่างนั้น เขาก็เลยไม่ไปไหนเลยวนอยู่ในพยัญชนะ จริงๆแล้ววิภวตัณหามันคือตัณหาไม่มีตัณหาแล้ว ตัณหาไม่มีตัณหาที่เป็นกิเลสแล้ว ไม่มีภพไม่มีชาติไม่มีตัณหาแล้ว เป็น เขาขอยืมคำว่าตัณหาคือความปรารถนาความต้องการที่ไม่มีภพไม่มีชาติไม่มีกิเลสไม่มีอะไรแล้วมาใช้ เอาขอยืมพยัญชนะตัณหามาใช้เท่านั้น
ถ้าจะพูดว่าอยากได้ความไม่มีได้ไหมครับพระท่าน
อยากใช้ความไม่มี
อยาก
มันก็คือกำลัง ประสงค์อยู่แต่ถ้าเผื่อมันสำเร็จแล้วมันก็ไม่มีแล้วเพราะว่าวิภวะมันไม่มีภพแล้วกามภพก็มีสามไงกามภพรูปภพรูปภพ
ครับ ครับ
มันไม่มีแล้ว
ครับ
มันก็ไม่มีแต่มันมีอาตมาก็เคยบอกว่าพระพุทธเจ้านี่ทำงานด้วยวิภวตัณหาพระอรหันต์ทุกองค์ก็ทำงานด้วยวิภวตัณหา แต่เขาก็ฟังไม่ออกเพราะว่ามันไม่เข้าใจสภาวะไปติดอยู่แค่ตัณหาไปอยู่ที่แต่
พยัญชนะ
พยัญชนะเท่านั้นนะ